อัปเดตมาตรฐานใหม่ล้ำมาตรฐานดีกว่าใครนะคะที่ ZEN BIOTECH ค่ะ สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะ อยากมาอัปเดตเรื่องของมาตรฐาน GHP ค่ะ ว่ามันดีอย่างไร แตกต่างกับ GMP ของเดิมอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอเกริ่นก่อนว่าเซนของเรานะคะ ก็ได้รับรองมาตรฐานใหม่ล่าสุด GHP เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาอธิบายในคลิปนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดของตัวมาตรฐาน GHP เนี่ยนะคะ เรียกว่ายาวเหยียดมากค่ะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะมาสรุปให้ได้ใจความพอให้เห็นความแตกต่าง แล้วก็ประโยชน์ค่ะ ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือเป็นผู้บริโภคนะคะ ว่าคุณได้รับประโยชน์อะไรจากการที่เรามีมาตรฐาน GHP หรือผู้ผลิตนะคะมีมาตรฐาน GHP ค่ะ GMP ของเดิมเนอะก็คือ Good Manufacturing Practice นะคะ ส่วน GHP เนี่ยย่อมาจาก Good Hygiene Practice ค่ะ GMP เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ก็ดีเหมือนกัน ซึ่ง GMP เนี่ย scope ของเขาเนี่ยเป็นแค่เรื่องของผู้ผลิตหรือว่าโรงงานไม่ว่าจะโรงงานอาหารเสริม โรงงานเครื่องสำอาง หรือโรงงานอาหารเนาะ GMP เนี่ยก็จะเหมือนเข้าไปครอบตรงที่โรงงานผลิต ดังนั้นค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับกระแสความปลอดภัยของอาหารโลกนะคะของ WHO เองรวมถึงเรื่องของ Food Business Sustainable นะคะมาตรฐานของสากลทั่วโลกเนี่ยเขาขยายสโคปขอบเขตค่ะเขาไม่ได้มองภาพเล็กแค่เรื่องของโรงงานผลิตค่ะแต่เขามองภาพกว้างมากขึ้นนั่นก็คือตั้งแต่การเพาะปลูกการผลิตการขนส่งการจัดเก็บทั้งห่วงโซ่อาหารเลยค่ะเรียกว่า Food Chain Supply ทั้งหมดเลยที่มาตรฐาน GHP เนี่ยจะเข้าไปลงรายละเอียดควบคุมตรวจสอบหรือกำหนดให้มีการวิเคราะห์เป็นมาตรฐานใหม่ที่ลึกขึ้นครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็มีรายละเอียดในการวิเคราะห์ตรวจสอบควบคุมต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตแต่ครอบคลุมไปตั้งแต่เกษตรกรเพาะปลูกเลยค่ะว่าการเพาะปลูกเป็นอย่างไรดีไหมถูกต้องไหมปลอดภัยไหมแล้วก็มาควบคุมที่กระบวนการผลิตการสกัดซึ่งต้องบอกว่าเซนของเรานะคะล้ำไปยิ่งกว่าเพราะว่าเรามีแลบวิจัยค่ะที่กิ่งกำลังนั่งอยู่นี้นะคะด้านหลังห้องนู้นเนี่ยก็เป็นห้องที่ใช้ในการวิเคราะห์ตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าทุกๆสารสกัดค่ะมีคุณภาพปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนเนาะนอกจากนี้นะคะ GHP เนี่ยก็ยังควบคุมกระบวนการผลิตด้วยนะคะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือระบบอากาศพื้นผนังเพดานต่างๆเนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ยังควบคุมไปถึงกระบวนการขนส่งจัดส่งด้วยว่าเวลาที่รถเนี่ยจะขนส่งสินค้าไปจนถึงผู้บริโภคหรือเจ้าของแบรนด์ การจัดเก็บสินค้าของเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะต้องถูกต้องแล้วก็รวมถึงการให้คำแนะนำเกี่ยวกับผู้บริโภคด้วย เพราะฉะนั้นค่ะกิ่งอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่า GHP ค่ะเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้น ในการควบคุมนะคะการผลิตอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำถึงมือผู้บริโภคเนี่ยค่ะจะต้องมีการดูแลควบคุมอย่างดี ดังนั้นนะคะ กิ่งบอกเลยว่า GHP เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่ทำให้ผู้บริโภคและก็เจ้าของแบรนด์ค่ะ สามารถที่จะมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น ว่าทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารเสริมเนี่ยหรือเครื่องสำอางที่ผลิตเนี่ยจากโรงงานของเราเนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัย ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของอันตรายนะคะ ที่จะเกิดการปนเปื้อนต่างๆ ด้วย นอกจากนี้เนี่ยโรงงานของเราเนี่ยยังมีความเชี่ยวชาญนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆค่ะ ในการให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บสินค้า การขนส่งนะคะ ระบบคลัง แล้วก็รวมถึงให้ความรู้ผู้บริโภคเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ การดูแลร่างกายด้วยสารอาหารด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็คือสิ่งที่อยากมาอัปเดตกับทุกๆคนนะคะ ดังนั้นนะคะ เจ้าของแบรนด์ท่านใดหรือผู้บริโภคท่านใดดูอยู่นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่โรงงานของเราเนี่ยเป็นมาตรฐาน GHP เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคนเนี่ยสามารถมั่นใจนะคะว่าเราเนี่ยมีทั้งนวัตกรรม แล้วก็มีการคัดเลือกสารสกัดที่มีคุณภาพ มีการควบคุมการผลิตอย่างเข้มงวดในทุกขั้นตอนค่ะ แล้วก็มีทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการพัฒนาสูตรแล้วก็ให้ความรู้ค่ะอย่างถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็รวมถึงการจัดเก็บด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้าก่อนใครนะคะ ก็รีบติดต่อเราเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ามาตรฐานนี้เนี่ยทำให้เรานะคะสามารถส่งสินค้าออกไปทั่วโลกได้ด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลนะคะ ที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ แล้วรีบติดต่อเข้ามานะคะ ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย